มีแต่พวกหัวโบราณ พวกโง่นะเนาะ ง่ายๆโง่แหละ นะภูมิใจแทนสาวลาลำละครเด้อมี มีเอ่อ เอฟ ซี ที่แบบหน้าตาเหี้ยแบบเหี้ยแล้วก็ยังมาว่าต่อคนอื่นอีกหั้นนะ
ฝากไว้เด้อ บ่ว่าสิเป็นทางเพจทางโซเชียลทางช่องทางใดก็ช่างครับบัดนี้เฮาก็เว้ากันเนาะด้วยความเป็นจริง สิ่งที่มันเป็น ที่ทำให้ นะครับเสียหายสิ่งทำให้ทาง น้องคำหล้าทางวงเพชรลำเพลิน เสียหาย ตอนต่อไปนะครับเฮาก็ได้มี ปรึกษากันแล้วต่อไปเด้อฝากพี่น้องเฮาก็มีทนายที่จะดูแล
สวัสดีครับสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวนุนั่นเองเนาะพี่น้อง การมาพบกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะในประเด็นนี้ก็คือ เรื่องราวนี่แหละพี่น้องที่คนลาวเนาะที่ว่า อยู่แขวงสะหวันนะเขตก็คือสาวมะลิ อ่าสาวผู้ไทยเนาะพี่น้องที่ว่า ไปพาดพิงเนาะพี่น้องถึงคนไทยที่แบบว่าในเชิงลบหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจะบอกเนาะพี่น้องในประเด็นนี้ก็คือ ล่าสุดเนาะก็คือน้องน้องหลาลำละครได้ไลฟ์สดกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วว่าจะ อ่าเตรียม พร้อมนั่นเอง เตรียมทนายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังดำเนินการต่อไปมนุต้องบอกว่า อีกบ่โดนคือสิได้ คือสิไปบ่รอดหรอกพี่น้องถ้าว่ายังเก่งแบบนี้เนาะถ้าว่ายังแบบ มาบอกอันนั้นในเชิงเสียหายนะพี่น้องทั้งที่แบบ อ่า เอฟ ซี คนไทยเนาะที่แบบให้กำลังใจน้องอะนะยังมาบอกต่อต้านที่แต่ว่า อ่าคนไทย อันนี้ขอเอาขออนุญาตด้วยพี่น้องขออนุญาตเบาตามหลังเพิ่นนะบ่ได้นี่อันนั้นบ่มีเจตนาที่จะบอกคนไทยเด้อพี่น้อง อ่าก็คือเบา คำที่เพิ่นเบานะเนาะแบบว่าคนไทยในโง่นั่นนี่เนาะพี่น้องว่าเออ อ่าโง่ที่ไปสนับสนุน น่ะสาวหลาลำละครเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่า ต้องบอกว่าคนไทยเพิ่น เพิ่นใจดีและเพิ่นมีความเมตตาเนาะต้องบอกว่าจั่งซี้ อ่าคนลาวเนาะพี่น้อง มีคนหลายคนที่ว่าให้กำลังใจน้องแต่ว่า เป็นหยังคือยังมีคนแบบนี้นะพี่น้องยังมีบุคคลนี่ที่แบบว่าเออหิวแสงแบบ เห็นคนอื่นได้ดีแล้วก็ <laughs> ตัวเอง ประมาณแบบว่าเออเห็นเห็นคนอื่นได้ดีกว่าแต่บ่ได้นะพี่น้องก็คือบอกไปเนาะพี่น้องว่าอาจจะมีความอิจฉาอันนั้นส่วนตัวบ่หรือจังไดแบบว่าเออ อาจจะเป็นหมู่หมู่หมู่เพื่อนกันเนาะพี่น้องที่ว่า อาจจะฮักแพงกันหรือว่าจังไดหรือว่าเห็นหมู่ได้ดีกว่าแล้วก็เกิดความอิจฉาริษยาอันนี้ก็ มนุษย์ต้องบอกว่า อ่า ถ้าจะมาเว้าจั่งซี้เนาะ มันว่าบ่มันบ่ควรเว้าเพราะว่ามันเป็นคำที่แรงหลายอะนะ มาเว้าแบบในเชิงลบให้ให้หมู่ตัวเองเสียหายอะนะแบบเออ ถ้าจะเว้าอีหลีก็บ่ควรพาดพิงเนาะพี่น้องพาดพิงถึงคนไทยเนาะพาดพิงถึง เอฟ ซี เพิ่นที่แบบเขาเจ้าสนับสนุนหั้นนะพี่น้องแบบว่าเป็นหยังคือแบบมาเว้าเหมารวมเบิดเลยเนาะแบบล่าสุดเลยแหละพี่น้องคือเพิ่นออกมาแล้วก็ ออกมาขอโทษก็คือแบบ อืมมันแบบ บ่มีความสำนึกอะนะพี่น้องมาขอโทษแบบเฮ็ดหน้าตาเฉยๆแบบเออยังแบบ ยังแบบว่า แบบบ่มีความที่แบบเออ แบบขอโทษแบบจิตใจที่ว่าขอโทษนะพี่น้องยังแบบว่าว่าเออ ไม่ได้ด่าคนไทยนะไม่ได้ด่าคนไทยแต่ด่า เอฟ ซี คำว่า เอฟ ซี เนาะพี่น้องกับคนลาวคนไทยหรือว่าคนอยู่ต่างประเทศก็หลายๆคนเนาะเพราะว่า เอฟ ซี น้องนี่ก็บ่รู้ว่าหลาย หลายแสนหลายล้านคนอยู่ดอกพี่น้องที่ว่าติดตามน้องเนาะรวมๆทั้ง คนลาวที่ว่าเฮ็ดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปอย่างเกี่ยวกับน้องก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จักน้องหลายขึ้นเนาะเพราะว่าช่องหลายๆช่องก็ นำข่าวนำเสนอข่าวน้องเนาะรวมๆแล้ว หลักล้านสองล้านนี่แหละคิดว่าในยุคปัจจุบันนี่ก็คืออ่ายูทูบเบอร์หลายๆคนก็ผู้ติดตามหลักแสนหลักหมื่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดข่าวน้องหลายๆคนก็ต้องบอกว่า เอฟ ซี น้องหลาก็หลายสมควรนะแต่แบบว่าเออเราบอกว่า เอฟ ซี น้องหลานี่บ่ถึงขั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้อง แบบว่า บ่ถึงแสนน่ะนะความหมาย ต้องบอกว่าเนาะพี่น้องคนที่มักฮักในน้อง อ่า ถึงว่าน้องก็บอกว่าน้องบ่ได้เสียงดีเนาะพี่น้องแต่ว่า ก็มีความมุ่งมั่นแล้วนะพี่น้อง คือคนไทยเพิ่นให้โอกาสแล้วเนาะพี่น้องคนที่มีความมุ่งมั่นคนที่ อยากพัฒนาตัวเอง เพิ่นเห็นจุดนั้นเนาะก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับแม่พรแล้วก็คุณผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าให้การสนับสนุนอีหลีก็คือคุณแม่สุภาพเนาะที่แบบ เพิ่นให้กำลังใจเนาะพี่น้องทั้งที่แบบ ตอนเพิ่นกลับบ้านกับน้องหลาเนาะพี่น้องแบบว่าบ่เคยมาลาวเนาะเออบ่เคยมาลาวแล้วก็ได้ข้ามมาฝั่งโขงนะพี่น้องข้ามมาเพื่อ มาให้กำลังใจเออเพื่อมาให้กำลังใจทั้งที่เล่า ทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ว่าคุณแม่ไม่เคยมาลาวเลย พอน้องคำล่าคนเดียวจึงได้มาอันนี้เนาะพี่น้องคือความเมตตาของเพิ่นเพิ่นมอบโอกาสให้จังซั่นน่ะเนาะพี่น้องแต่ว่า คนลาวเองกับ กลับมากีดกันเนาะพี่น้อง อ่ามากีดกันคนลาวคือกันเนาะทั้งที่แบบเออ เขาเป็นคนลาวคนอ่าคนลาวคือกันเป็นหยังคือบ่สนับสนุนกันแบบจังซี่แหละพี่น้องคือตัวอย่างว่าอาจจะเป็นหมู่เพื่อนกันบ่หรือว่ามีเรื่องอิหยังผิดเถียงกันอันนี้ก็บ่ฮู้นำเนาะก็คือแบบ บ่ควรเว้าอะนะมันแบบบ่ควรเว้าออกสื่อถึงขนาดนี้เนาะเพราะว่า อ่ามันเฮ็ดให้ผู้หนึ่งเสียหายนั่นแหละพี่น้องถึงว่าในทีมงานหรือว่าในหมอลำเพชรลำเพลินเนาะก็คือน้องลาก็ได้เข้าวงนำเพิ่นแล้ว ได้เข้าสังกัดนำนำเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องก็คือ อ่าเรื่องราวต่างๆเพิ่นอาจจะดูแลให้เนาะเพราะว่าอยู่ในสังกัดเพิ่นอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ผิดเนาะพี่น้อง ผิดพรบคอมพิวเตอร์เนาะเพราะว่าการที่เฮาออกมาเว้าหรือว่าเฮ็ดให้บุคคลหนึ่งคนใดคนหนึ่งเสียหายนี่ก็ผิดอันนั้นพรบคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยเนาะอาจอยู่ลาวอาจสิเออบ่มีกฎหมายแบบนี้หรือจังไดอาจจะมีอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็คือบ่เข้าใจคำว่ากฎหมายแบบความหมายความอิจฉาริษยามันแบบมันมืดมนนะนะแบบมันมืดมนอีหลีแบบคิดหยังบ่ออกก็คืออยากอยากมาทำลายอยากมาแสอยากมาอิหยังเว้าให้ในเชิงลบเนาะพี่น้องก็คือเดี๋ยวบ่าวนุจะให้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องที่ว่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพิ่นได้เว้าว่าอ่าเตรียมตัวแบบบ่อยากให้เว้าแบบแนวเสียหายเนาะแต่ว่าเว้าแนวเสียหายนี่ทางทางเพิ่นนี่จะคุยกับทนายเรียบร้อยเนาะอาจจะถ้าว่าเว้าอ่าให้ทีมงานหรือว่าในหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าน้องหลานี่แหละเสียหายก็อาจจะมีการคุยกับทนายนั่นนี่เนาะเดี๋ยวสิเปิดคลิปให้เบิ่งพี่น้อง
สิ่งที่มันเป็นที่ทำให้นะครับเสียหายสิ่งทำให้ทางน้องคำหลาทางวงเพชรลำเพลินเสียหายตอนต่อไปนะครับเฮาก็ได้มีปรึกษากันแล้วต่อไปเด้อฝากพี่น้องเฮาก็มีทนายที่จะดูแลในส่วนต่างๆเนี่ยพี่น้องฝากในการใส่วาจาในการที่จะทำข่าวในการทำกระแสนะครับก็พยายามที่จะแจ้งข่าวพี่น้องนะครับในเรื่องกระแสลบๆที่มันบ่ดีแหละครับอย่าอย่าเอากระแสที่มันเป็นลบๆไปให้คนอื่นได้เสียหายครับบางสิ่งบางอย่างก็ขอฝากพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดดำเนินการอย่างจริงจังแล้วต่อไปนะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากสำหรับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นทางเพจทุกๆช่องทางโซเชียลทาง
เนาะพี่น้องเนาะ
TikTok พวกนั้นแหละครับก็ขอแจ้งให้ท่านได้รับทราบแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ทุกๆช่องที่ให้การสนับสนุนได้ทำข่าวที่เป็นด้านบวกเนาะก็ที่เฮ็ดให้ท่านเฮาได้มีชื่อเสียงมีกระแสขึ้นมาระดับหนึ่งก็ขอบคุณหลายๆให้ท่านทุกท่านทุกช่องทางเจริญรุ่งเรืองนะครับตลอดไปในทางที่ดีละ
หนูหนูก็ดีใจที่แบบพี่น้องทางฝั่งไทย
อ่ะนี่แหละพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นได้ชี้แจงไปแล้วว่าถ้าว่ายังเฮ็ดอีกหรือว่ายังมีคลิปออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าไผกะยาเนาะที่ว่าเฮ็ดอ่ามาเว้าให้ทีมงานเพิ่นเสียหายบ่ว่าเป็นคนลาวหรือคนไทยนั่นเองพี่น้องอ่าแต่เชื่อเนาะพี่น้องว่าคนไทยบ่มีดอกคนที่แบบคิดแบบเรื่องร้ายๆเนาะต่อคนลาวเนาะก็คือแบบมีแต่เขามาให้กำลังใจมาสรรเสริญมาให้กำลังใจแล้วก็มา support อ่าเห็นหลายๆคนนะพี่น้องคนไทยเขาให้กำลังใจหลายอีหลีเนาะต้องบอกว่าเพิ่นอ่าคนไทยเพิ่นมีความคิดเนาะพี่น้องเบิ่งออกว่าจุดไหนควรสนับสนุนจุดไหนบ่ควรสนับสนุนเนาะก็คือเพิ่นได้เว้าไปแหละที่ว่าสาว อ่ามาดีเนาะแล้วบอกไปว่า เขาไปไลฟ์สด อ่าที่น้องหลาไลฟ์สดเนาะพี่น้องแล้วเขาไปทักทาย แล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาฮู้จักน้องอ่าสาวมารีบ่เนาะก็คือน้องว่าบ่ฮู้จัก ไผสิอยากฮู้จักพี่น้องคนนั้นน่ะคนบ่จักอันนั้นกาลเทศะบ่จักอันนั้นสิ่งใดถูกสิ่งใดควรเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้อง น้องอ่า ว่าง่ายๆว่า บ่อยากไปยุ่งเนาะพี่น้องในสื่อโลกออนไลน์ที่แบบว่าเออมีเรื่องมากมายกันหรือจังใดก็อาจจะ เคลียร์กันอยู่หลังไมค์เนาะบ่อยากบ่อยากไป เว้าในไลฟ์สดเพราะว่ามัน มันเป็นอีหยังที่อ่าบ่มีมารยาทบ่มีการศึกษานะพี่น้องเพราะว่าการศึกษานี่บางคนนี่ ใหญ่ซื่อๆนะพี่น้องคือเรานั่นล่ะใหญ่ซื่อๆแต่ว่า อ่าอายุอาจจะหลายกว่าสาวหลาเนาะพี่น้องแต่ว่ายังแบบบ่จักความ <laughs> ใหญ่แต่อายุก็คือสมองยังแบบ ยังน้อยนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าเรามันหนาตัวเองเกินนะพี่น้องแบบเวลาบ่าวนุเจ็บใจแฮงที่แต่ว่าเวลาคนไทยแหละที่เวลา เอฟ ซี เนี่ยว่าเป็นอิหยัง แบบอันต้องขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้เว้าว่า หน้าอิหยังแหละพี่น้องหน้าแบบอืมเป็นคำที่บ่อยากม่วนน่ะพี่น้องบ่าวนุก็บ่อยากเว้าเนาะเป็นคำที่บ่อยากม่วนก็เลยเออเป็นคำที่บ่น่าฟังเลยนะเป็นเว้าแฮงขนาดเนาะลาแฮงอีหลีแบบ เป็นหยังคือไปลาเขาเจ้าถึงขนาดนั้นทั้งที่แบบเออบ่ได้ฮู้จักกันส่วนตัวเนาะพี่น้องบ่ได้ฮู้จักกันในเชิงแบบ กับ เอฟ ซี หั้นนะเพียงแต่เขาเจ้าไป อ่าตนเองเนาะพี่น้องไปไปเว้าให้ น้องคำหลาเขาเจ้าก็มาปกป้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่แบบแต่เป็นหยังคือจังมีสิทธิ์ไปเว้าให้เขาเจ้าไปลาเขาเจ้าว่า เขาเจ้าโง่เขาเจ้าอันนั้น น่าคือคันขาวคันขางหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นคำที่แบบมันมันบ่น่าฟังมันเสีย อ่าต่อคนลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ต้องบอกว่าคนไทยนี่เพิ่น เพิ่นดีกับเฮาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยกระแสดราม่าหลายอีหลีคนลาวบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าคิดจังไดกับ แบบว่าอีหยังหน่อยหนึ่งนี่ บ่อยากให้มาเว้าซะพี่น้องเอ้ย คนลาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้มาเว้าแบบมันเสียภาพภาพพจน์ของคนลาวเองเนาะพี่น้องที่แบบว่าโอ้โห ก็คือบ่ได้เหมารวมเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้เหมารวมว่าคนลาวทุกคนเนาะก็คือจะเจาะจงแต่น้องมะลิคนเดียวนี่แหละหรือว่าสาวมะลิเนาะที่ว่าไปพาดพิงถึงคนไทยต้องบอกว่า บ่ควรเว้าอีหลีแบบบ่อยากให้ผิดอีหลีเนาะพี่น้องกับคนไทยเพิ่นใจดีหลายต้องบอกว่าคนไทยเพิ่นมีความเมตตาหลายแหละ แบบว่าเอออยากช่วยเหลือคนลาวเนาะอยากช่วยเหลือน้องหลาลำละครนั่นแหละให้ผลักดันให้น้องนี่ไปสูงๆเนาะพี่น้องให้แบบ มีเงินมีคำสร้างบ้านสร้างเรือนให้พ่อให้แม่อันนี้ต้องบอกว่าคนไทยเพิ่นสนับสนุนคนลาวแล้วแต่เป็นหยัง คนลาวบ่สนับสนุนกันแถมยังมาใส่ร้ายป้ายสีกันยัง เฮ็ดให้กันจม ก็คือบ่ให้เกิดนะพี่น้องใส่ร้ายป้ายสีนานาประการเนาะ เดี๋ยวตเตรียมรอฟังเนาะพี่น้องว่าผลนี่สิเป็นจังไดก็คือถ้าเพิ่นยัง ยังบ่จบอีกพุ่นน่ะพี่น้องยังบ่จบบ่สิ้นอีกยังแบบ ยังสิมาขุดค้นถ้าว่าเนาะพี่น้องมีหลักฐานดีๆเป็นหยังคือคือหมอโนเว้ามีหลักฐานดีๆเป็นหยังคือแบบ บ่เอาหลักฐานแล้วก็เออย่างมาหา ข้ามไปทางอันนั้น หมอลำเพชรลำเพลินไปเอาหลักฐานที่จะเบิ่งโลดแบบว่ามีหยังที่แบบมันค้างคาใจเนาะพี่น้องคือบ่เฮ็ดแบบนั้นโลดคือแบบมาเว้าจังซี่แบบเออ ให้มันกินแหนงใจกัน ถ้าว่าอยากเออเราเฮ็ดผิดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้าว่าเราเฮ็ดผิดอีหลีก็เคลียร์กันสองคนเพราะว่าก็คือยุคนี้ก็หมายงานว่าปัจจุบันนี้ก็เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะเออ คนไทยให้โอกาสเออคนไทยให้โอกาสเราแล้วเราอยากพัฒนาตัวเองเราอยากเป็นศิลปิน อ่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาเราเป็นหยังคือบ่ให้โอกาสเราเนาะพี่น้องยังแบบยังมาขุดเรื่องนั้นตรงนี้เรื่องนี้มาเนาะอันนี้บ่ฮู้ว่าเรื่องอดีตจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือ สาวหล้าลำละครเราก็เป็นที่ฮักของ เอฟ ซี ของคนไทยหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะว่าสาวดีนี่เพิ่นจะหยุดอยู่บ่เนาะเพราะว่าถ้าบ่หยุดนี่ก็คือ หาผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ จะเว้าเกี่ยวกับทนายนั่นนี่แหละพี่น้องเรื่องนี้ก็อาจจะจบยากเนาะแต่ว่าเราบ่หยุดถ้าเราหยุดก็คือสิให้แน่แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทย อาจจะคิดจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงสนิทก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องว่าสิ่งไหนที่เว้าผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเป็นคำที่ อ่าบ่สุภาพเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงสนิทก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีสวัสดีครับ